หลังจากที่เราเนี่ยรายงานข่าวนักแสดงสาวมินดามีทรัพย์สินนะคะ ถูกพระเอกอักษรย่อฟอฟันจากวิกมากสีมาข่มขู่คุกคามถึงที่บ้านเลย ก็มีรายงานตามมาค่ะ บอกว่านักแสดงหนุ่มคนดังเนี่ยได้กล่าวให้ข้อมูลผ่านทางรายการนะคะของพี่สรยุทธ์บอกว่ายืนยันไม่มีการคุกคามไม่มีการข่มขู่อย่างแน่นอนค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนนะคะได้มีการเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนจึงเตรียมออกหมายเรียกครั้งที่ 1 ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ก็เพื่อให้นักแสดงชายเข้ามาพบ แล้วก็มีการเจรจากับฝ่ายหญิงผู้เสียหายค่ะ เนื่องจากว่าคดีดังกล่าวเนี่ยสามารถยอมความกันได้ หากพูดคุยกันแล้วตกลงกันได้ ก็สามารถที่จะมีการถอนแจ้งความภายหลัง แต่หากตกลงกันไม่ได้นะคะก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่ 2 และหากไม่มาพบตามนัดจึงจะขอศาลนะคะ ออกหมายจับต่อไปค่ะ ด้านมินดาเองนะคะได้เปิดใจกับทีมข่าว True Insight บอกว่ายังไม่ได้ทราบเรื่องเลยที่ตำรวจเนี่ยเตรียมออกหมายเรียก หรือว่าเรื่องที่ฝ่ายชายให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ปกติเวลามีใครไปถามเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าไม่เคยทำค่ะ
ถ้าไม่ได้มีการข่มขู่แล้วคลิปเสียงนั้นเป็นเสียงใครล่ะคะจากการที่พี่ๆฟังหรือทุกคนได้ฟังให้เขาคิดเองเลยค่ะว่าข่มขู่ไหมจากคำพูดนั้นที่เขาพูดมาเขาเป็นผู้ชายและเราเป็นผู้หญิง เราต้องรู้สึกกลัวอยู่แล้วคือเขายังไม่เคยมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายมินโดยตรงหรอกค่ะแต่สิ่งที่มินเห็นคือเขามีการทำลายข้าวของ
อือฮึ ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วมินเองก็เคยได้รับ ลูกหลง นะคะได้รับบาดแผลจากลูกหลงที่มินแบบไปห้ามเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้มีการได้แบบติดต่อพูดคุยกันไหมคะหลังจากที่แบบเป็นข่าวแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ติดต่อค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันที่5ตุลาคม
ค่ะ
มินกับเขาไม่เคยติดต่อกันเลยค่ะ
อือฮึ
มีอยู่ดีๆมาหน้าบ้านวันที่25ตุลาคม แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วก็อยู่ดีๆวันที่16พฤศจิกายนอันนั้นมีการพูดคุยกันแล้วก็ตามในแชทตามคลิปเสียงเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะน้องมินข่าวล่าสุดก็คือเหมือนตำรวจเตรียมออกหมายเรียกอันนี้น้องมินทราบข่าวหรือยังคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ทราบค่ะเพราะว่าวันนั้นมินไปแจ้งความเสร็จปุ๊บมินก็ยังไม่ได้ตามเรื่องเพราะว่ามินไปแจ้งความเนี่ยเพื่อจะเอาคลิปวงจรปิด
อือฮึ
ที่หน้าฟู้ดแลนด์แล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อกับตำรวจเลยเพราะว่าตอนนี้มินก็มาต่างประเทศค่ะความจริงแล้วมินไม่ได้อยากจะ
ค่ะ
มาดำเนินคดีมาเป็น ข่าวหรือมาแฉอะไรเขานะคะแต่ว่ามินอะถูกเขาก็ทำลับหลังสื่อมินถูกเขาก็ทำมาตลอด
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยแบบอย่างเวลาแบบคนไปสอบถามเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกประมาณนั้นนะคะว่าแบบไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นแบบนี้จนทำให้มินอ่ะจะต้องออกมาปกป้องตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาได้รู้ถึงพฤติกรรมของตัวเองที่เขาชอบพูดว่าไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้รู้แล้วเขาจะได้หยุดทุกอย่างที่ กระทำกับมินลับหลัง
ขอบคุณมากนะคะน้องมินขา
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ